สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าก็จะมาเล่นแมปปลูกสวนกันนั่นเอง ซึ่ง ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่ากำลังเพลินกับแบบนี้ ซึ่งไปได้เล่นไปสักพักแล้วนะคะทุกคนก็มันสนุกมากเลยทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูแล้วนะคะทุกคนซึ่งปลูกไปเยอะมากเลยสวนก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน นี่ ก็จะแบบเป็นดูเป็นธรรมชาตินะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน นี่ อยากจะให้ดูทองนะทุกคน นี่สตรอเบอรี่ทองนะคะทุกคน ซึ่งอยู่ดีๆก็ได้เงินสี่ล้านมาฟรีๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มมาจนถึงสิบล้านนะคะทุกคน แนะนำว่าให้เอา ให้ขายทองเยอะๆนะทุกคน มันดีต่อใจ นี่นะคะทุกคน แล้วก็ เอาไปขายก่อนนะ ยี่สิบเก้าบาท แต่ว่าขอเอา ใส่ กระเป๋าก่อนนะ อันที่ไม่เกี่ยว มาดูกันว่ามีพืชอะไรให้ซื้อบ้างนะ อืม ก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคน แต่สิ่งที่เราอยากได้คือ อะไรอะ อืม แบมบูอะทุกคน แบมบูอะเราอยากได้มาก แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ dragon fruit เราซื้อไปแล้ว mango ซื้อไปแล้ว เราอยากได้เห็ดแต่ทุกคนไม่เคยได้เลย อันนี้ไปคุยกับมังกรนะคะทุกคน ถ้าใครอยากได้เมล็ดแบบฟรีๆ ไม่เสียตังค์นะคะ ก็ต้อง คุยกับมังกรนะคะ บอกว่าต้องการข้าวโพดสามกิโลกรัมนะคะทุกคน เราก็ไปเอาข้าวโพดสามกิโลกรัมของเรามานะคะทุกคน หรือว่าจะเกินสามกิโลกรัมก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่ถึงสามกิโลกรัมเนี่ยไม่ได้นะทุกคน นี่ทุกคนของเราเป็นข้าวโพดห้ากิโลกรัมนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไป ให้กัน แล้วก็กดคุยเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วเราก็กดอันที่สาม นี่แล้วมันก็จะกินแบบนี้ แล้วมันก็จะเอาอันนี้มาให้เรานะคะทุกคนเฮ้ยทุกคนแต่ว่ามันรีแล้วเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามีอะไรไหม
ทำไมต้องดูอย่างนี้มันก็หล่นพื้นตลอด
ดีทุกคน อุ้ยมีแบมบู มีแบมบู ซื้อเหมาหมดเลยนะทุกคน เอากลับ นี่ทุกคนแล้วเราก็กดอันที่มันก่อนให้เรามาแล้วก็สุ่มนะทุกคน ขอได้อันดีๆ ได้อันเดิมอ่ะทุกคน มีแต่ได้อันเดิมไม่รู้จะเอามาให้ทำไมอันเดิม แต่ไม่เป็นไรปลูกไปนะคะทุกคน เดี๋ยวมันก็สวย แต่ว่าตอนนี้เราไม่ค่อยมีที่ว่างปลูก เราก็ต้องหาที่ปลูกเอานะทุกคน แบมบู แบมบูคือเยอะหลาย เรามาหาที่ปลูกแบมบูกันทุกคน ตรงนี้ละกัน ได้แบมบูแล้ว ไม่รู้จะปลูกตรงไหนดีทุกคนมันเต็มไปหมดเลย หรือว่าเราต้องเอาออก นี่เราเก็บอันนี้ดีกว่า ก็แต่มันเก็บไม่ได้ เอาเก็บได้แล้วทุกคน แล้วก็มาวางแบมบูตรงนี้นะ ชึบ วางไม่ได้ ทำไมวางไม่ได้อะ ไม่เป็นไรนะคน อันนี้ฟักทองเดี๋ยวเราไปขายดีกว่า กดอันที่หนึ่งเลยนะทุกคน แล้วมันก็จะขายให้เราหมดเลย สามหมื่นนะทุกคน เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่า เราอยากได้น้ำพุ นี่ไง แต่ว่ามีแค่หนึ่งอันเองทุกคน แล้วก็อยากได้สายล่อฟ้าด้วยอะทุกคน แต่ว่ามันหมดเขาไม่เติม เขาไม่เติมสักที ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เติม นี่นะคะทุกคนเราจะมาปักตรงไหนดี อันนี้นะคะทุกคนเวลาเข้านะคะ เข้าก็ปีนต้นอันนี้ไปนะคะ ต้นแบมบู เข้าไปแล้วก็ยึด อืม โอเค แล้วพอเราจะปีนออกนะคะ ทุกคน แล้วก็ปีนออก <laughs> นี่นะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ยทุกคน เราเพิ่งสังเกตอุ้ย มะพร้าวทอง ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูมะพร้าวทองกัน ต้นคืออยู่สูงมากแล้ว แก้ว ต้นแก้วมังกรเราเผลอปลูกไว้กับ ปลูกไว้กับต้นเนี้ย ต้นมะพร้าวอะทุกคนมันก็เลยขึ้นยากไปหน่อย ตอนนี้นะคะ เราปีนไปเก็บมะพร้าวทองอยู่นะคะ เฮ้ย เอามะพร้าวทองอะฮะ ว้ายตก ทุกคนช่วยเราด้วย เราจะเอามะพร้าวทอง จิจิจิดิจิดิจิดิ จะเอามะพร้าวทอง หรือว่าเราต้อง เอามาด้านนี้ อีนี่ไงเก็บแล้ว นี่ทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปขายกัน ไปขายมะพร้าวทองกันนะคะทุกคน เหมือนลูกบอลน่ะ ว้าไปเลยดีกว่า อืมอุ้ยหมื่นหกเลยทุกคน มีอะไรอีกไหม ไม่มีเลยเลยทุกคน เราอยากได้เห็ดอ่ะ อยากได้ราคาที่แพงสุด แพงแค่ไหนก็เอามาเพราะว่าเรามีเงิน ไปดีกว่า ว้าไปเลยนะทุกคน อันนี้คือแบบมันธรรมชาติ อุ๊ยรีแล้วรีแล้วรีแล้ว เฮ้เรามาก่อนใครเลยอะ อีแบมบู ซื้อเหมาหมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ฟักทอง อืม เอ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกับมังกรก่อนนะ Watermelon เจ็ดกิโลกรัม โอ้โห ไปดูก่อนนะทุกคนว่าสวนของเรามี watermelon ไหม ถ้าไม่มีก็ไม่รู้ อ่านี่ไง watermelon แต่ว่าไม่รู้ว่าจะถึง เจ็ดกิโลกรัม อ่านี่ไงเจ็ดกิโลกรัม มาแล้วมังกร มังกร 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 เจ็ดกิโลนะคะทุกคน กดอันที่สามเลย งับหัวเราแบบนี้นะคะทุกคนงับไม่โดนอีก นี่ทุกคนเราจะได้มาหนึ่งอันเราก็กดสุ่มเลย โอ้ยทุกคน ได้ทุเรียน เอ๊ะได้ต้นทุเรียนแล้ว <laughs> ได้ต้นทุเรียนแล้วทุกคน เราไปปลูกกัน เราไปปลูกกัน เราได้ต้นทุเรียนแล้ว เราได้ต้นทุเรียนแล้ว เอา ปลูก ปลูกทางไหนดีทุกคน ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายหรือขวาทุกคน ซ้ายซ้ายก็ได้ ซ้ายก็ได้ ปลูก ปลูก ปลูกตรงไหนดี ตรงนี้ โอเค ปลูกตรงนี้นะทุกคน แต่ เราเดี๋ยวเราเอาที่รดน้ำก่อนนะทุกคน ที่รดน้ำนะเทสคืน รดไม่ได้อีก เป็นไรอีกไม่รู้เนี่ยทุกคนทำไมมันรดไม่ได้ อ่านี่ไงมาแล้วมาแล้ว ทุกคนต้นต้นทุเรียนมาแล้ว อีเอ้ย ต้นทุเรียนโตไวนะคะทุกคน ไปลองปลูกกันดู โตไวอยู่ ทุกคนเปิดเทอมวันที่เท่าไหร่กันของเรานะคะ เปิดวันที่สิบหกพฤษภาคม คือแบบ เปิดไวเกิน แต่คนเขาบอกไม่ไวนะคะทุกคน แต่ว่ามันไวสำหรับเรา นี่ นี่มีต้น ต้นทุเรียน ต้น ต้นทุเรียนสองต้น นี่ค่ะทุกคน สวนเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อีเดี๋ยวไปหามังกรอีกดีกว่า มังกรฉันมาแล้ว ฮะ ฟักทองแปดกิโลกรัม โอ้ว้าว โอเคได้เลย ส่วนที่อยู่ข้างๆเป็นคือน้องเรานั่นเองนะคะทุกคน ฟักทอง ฟักทองอยู่ไหน อ่านี่ไงเจอฟักทองแล้ว มันพอแปดกิโลกรัมไหมนาว อ่ะทำไมไม่หยิบฟักทองมา คนไม่ยอมหยิบฟักทองมาให้เรา อ่านี่ไงหยิบมาแล้ว ไหนอ่ะ อ่า อ่านี่ไง มันจะถึงแปดกิโลกรัมไหมหรือว่าอะไรอ่ะ กิโล กี่กิโลนะ แปดกิโล อันนี้ไม่ถึงนะทุกคน อันนี้เจ็ดกิโลอ่ะ อันนี้เจ็ดกิโล แต่ว่าใกล้จะแปดกิโลแล้ว รีรีแล้ว restock แล้ว ถ้า restock แล้วรีบมาซื้อก่อนที่ มีคนจะแย่งซื้อนะคะทุกคน อืม ก็ไม่มีของดีนะคะ กลับ แล้วเราขอไปขายก่อนนะทุกคน อีกดผิดทุกคน หมื่นนะคะ หนึ่งหมื่น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกฟักทองกันเลย ปลูกตรงไหนดี ปลูกที่เดิมแล้วกันนะคะทุกคน อืม ก็ปลูกตรงนี้นะคะทุกคน ปลูกตรงที่มันว่างๆนะคะทุกคน นี่แล้วก็หยด หยดน้ำ หยดไม่ได้อะ เฮ้ยต้นอะไรอะ คนหมามันเอาอันนี้มาให้ นี่แบมบู ดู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  หยดน้ำนะคะทุกคน แล้วก็หยดตรงนี้ที่เดิม คือเราต้องกดรัวๆนะคะ เพราะว่ามันจะค้าง แต่ว่ามาแบมบู มาปลูกต้นแบมบูก่อนนะคะทุกคน จะวางตรงไหนล่ะทีนี้ วางยังไงดี เก็บเก็บก่อน อีฝนตกเหรอ อ๋อ ทุกคน หน้าหนาวหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ฝนตก นึกว่าหน้าหนาวทุกคนอยากให้เป็นหน้าหนาวนะ นี่ทุกคนหาที่ปลูกได้แล้ว เรามีต้นแบมบูเยอะ ไม่อยากขายต้นแบมบูเลยทุกคน คือมันแบบมันมัน มันดูเหมือนเอาไว้ประดับตกแต่งแล้วสวยดีอะทุกคน มีใครคิดเหมือนเราไหม แต่ว่าเวลาเรากดไปโดนเนี้ย มันก็ต้องขาย แต่ว่าไม่มีที่จะปลูกแล้วนะทุกคน ก็เอาไว้ก่อน <coughs> โอเคทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ นี่ต้นก็สวนก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่เลย จะมีต้นทุเรียน ต้นเชอรี่ ต้นแก้วมังกร ต้นมะพร้าวนะคะ มีเยอะเต็มไปหมด แล้วก็ดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ แครอท ข้าวโพด มีหมดนะคะ แอปเปิลก็มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ แล้วก็มีต้นมะม่วง ต้นแอปเปิล ต้นบลูเบอร์รี่ ต้นอะไรต่างๆ นานานะคะ ทุกคนก็สามารถมาเล่นแบบนี้ได้นะทุกคน สนุกดีนะทุกคน คือมันแบบเวลาเราเครียดนะ เราก็มาทำปลูกสวนในแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็ คือเริ่มแรกเนี่ยก็ปลูกสวนเลยนะคะทุกคน แล้วก็เอาไปจ่ายเงินนะคะทุกคน แล้วเราก็จะได้เงินมาไปซื้อ ไปซื้อมาปลูกอีกนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้เงินแบบเปิ้ลนะคะ ประมาณสิบล้านสามล้านอะไรก็ว่าไปนะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากมาเล่นแบบนี้นะคะ ก็มาตามกันได้เลยนะ คือมันสนุกเล่นเพลิน แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงให้ด้วยนะคะ นี่สัตว์เลี้ยงจะน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเสียดายวางได้แค่สามตัวนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ แล้วก็อย่าลืมฝากไปกดติดตาม ไอ จี ด้วยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน ฝากติดตามให้ถึง หนึ่งพัน สองพัน เหมือน YouTube ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ